รถเสียขณะเดินทางต้องจอดบนถนนยังไงเวลารถเข้ามาชนซ้ำเราจะไม่ต้องรับผิดการที่เราจะไปจอดบนถนนนะฮะหลายคนยังเข้าใจผิดว่ารถเราเสียจอดบนถนนรถมันจอดอยู่เวลาคนมาชนซ้ำไอ้รถคันที่ชนซ้ำน่ะมันจะต้องเป็นฝ่ายผิดมันจะต้องประมาทนะฮะตรงนี้ถือเป็นความเข้าใจผิดของหลายคน เพราะปกตินะฮะตามพรบจราจรทางบกสองห้าสองสองถนนเขาหมายถึงว่าเป็นทางซึ่งใช้สัญจรของรถยนต์นะฮะไม่ใช่ใช้ในการจอดหรือใช้ในการเอาสิ่งของไปวางดังนั้นเมื่อมีการไปจอดกีดขวางทางสัญจรตรงนี้แหละฝ่ายที่เอาสิ่งของไปวางเอารถไปจอดนั่นจะถือว่าเป็นฝ่ายที่มีความผิดและถือว่าประมาทนะครับ หลายคนยังสงสัยบอกพี่อานนท์แล้วถ้าเกิดว่ารถเกิดเสียจริงๆเราต้องจอดวิธีไหนที่เวลาเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยเราจะไม่ตกเป็นฝ่ายประมาทไม่ต้องไปติดคุก เพราะการประมาทนะฮะมันก็จะมีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นได้รับอันตรายสาหัสมีโทษจำคุกนะถ้าไม่อยากเป็นฝ่ายประมาทต้องชดใช้ต้องติดคุกเราต้องทำตามกฎหมาย ซึ่งในกฎหมายในเรื่องนี้นะฮะก็มีการเขียนไว้ในพรบจราจรทางบกสองห้าสองสองนะครับ มาตราห้าสิบหกเขากำหนดว่าในกรณีที่เครื่องยนต์หรือเครื่องอุปกรณ์ของรถขัดข้องจนต้องจอดรถในทางเดินรถผู้ขับขี่ต้องนำรถให้พ้นทางเดินรถโดยเร็วที่สุด เห็นไหมเขาเขียนไว้เลยต้องเอาออกจากทางคุณไม่มีสิทธิ์ไปจอดบนทางนะฮะ วรรคสองเขายังกำหนดว่าถ้ากรณีว่าตามวรรคหนึ่งถ้าจำเป็นต้องจอดรถในทางเดินรถผู้ขับขี่ต้องจอดในลักษณะที่ไม่กีดขวางการจราจรและต้องแสดงเครื่องหมายหรือสัญญาณตามลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง เครื่องหมายที่กำหนดในกฎกระทรวงปกติเคยเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยม นะฮะตรงนี้อาจจะกำหนดว่าเป็นเครื่องหมายแสดงว่ารถเสียหรือเหตุฉุกเฉินนะฮะให้แสดงเครื่องหมายแต่เชื่อเถอะไม่มีใครมีนะฮะแต่กฎหมายก็กำหนดว่าสามารถใช้เครื่องหมายอย่างอื่นได้เช่นเอากิ่งไม้ไปวางไว้นะฮะหรือเอาสัญลักษณ์ต่างๆไปวางไว้ แล้วทีนี้บอกว่าถามว่าเอาชัวร์ๆเลยยังไงพี่ที่บอกว่าถ้าเกิดรถเสีย ถึงจะไม่ต้องรับผิดชอบนะฮะถึงจะไม่ต้องกลายเป็นฝ่ายประมาท นั่นก็คือกรณีว่ามีการ รถเสียเกิดขึ้นบนถนน เบื้องต้นเราก็ต้องเปิดสัญญาณไฟผ่าหมากให้เครื่องหมายเลยแสดงสัญญาณไฟเพิบเพิบเพิบเปิดไฟผ่าหมากตลอดเวลาด้วยนะห้ามปิดเด็ดขาด สองก็คือเราจะต้องลงจากรถนะฮะการลงต้องระมัดระวังนะลงไปทำไมก็ลงไปแสดงเครื่องหมายถ้ารถพอเคลื่อนได้ก็ต้องเคลื่อนเข้าชิดไหลทางที่สุดให้โผล่มาผิวจราจรให้น้อยที่สุด นะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดมีการชนปั๊บศาลจะวินิจฉัยตำแหน่งลักษณะการจอดอาภาพที่เกิดขึ้นทั้งหมดศาลศาลจะวินิจฉัยทั้งหมดเลยนั่นก็คือเคลื่อนเข้าชิดไหลทางให้มากที่สุดยื่นมาผิวจราจรให้น้อยที่สุดสองลงจากรถระวังอุบัติเหตุอย่าตกใจทะเลอะทะล่าลงไปรถชนตายตายทิ้งอีกต้องค่อยๆลงมาไปตั้งเครื่องหมายจราจร เครื่องหมายจราจรเครื่องหมายสัญญาณนั่นก็คือเอากิ่งไม้เอาสิ่งของเอาวัสดุที่มองเห็นได้ชัดเจน ต้องชัดเจนนะฮะไม่ใช่บัตรน้อยนึงเอาปากกาดินสอไปวางแบบไม่มีประโยชน์ต้องเอากิ่งไม้ใหญ่ๆไปตั้งในระยะห้าสิบเมตรก่อนถึงรถเลยนะฮะเพราะถือว่าเป็นการให้เครื่องหมายสัญญาณ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ต้องอ่ากลับมาไฟต้องเปิดผ่าหมากตลอดยิ่งถ้าเวลากลางคืนนะต้องเปิดไฟให้เห็นตลอดเวลาในระยะร้อยเมตรไฟต้องเห็นในระยะร้อยเมตรนะฮะทั้งไฟตัวรถและไฟที่เครื่องหมายสัญญาณนะฮะเครื่องเครื่องหมายที่เราไปตั้งก็ต้องมองเห็นระยะร้อยเมตรไม่ใช่เข้าไปชนเครื่องหมายเราซวยอีกกลางคืนนี่อันตรายมากนะครับหลังจากเราตั้งเครื่องหมายอะไรเรียบร้อยตรงนี้แหละเราถึงแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจแจ้งรถยกแจ้งช่างนะฮะถ้าเราปฏิบัติตามอย่างนี้แล้วกรณีมีรถมาชนศาลจะมองว่าไม่ใช่ความประมาทเรามาชนตายเราก็จะไม่ผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายไม่กระทำโดยประมาทให้คนอื่นได้รับอันตรายสาหัสตรงนี้สามารถสู้ได้เอามาดูฎีกาชัดๆดีกว่านะฮะในเรื่องนี้มีฎีกาวินิจฉัยไว้ละเอียดมากเลยเป็นฎีกาที่ สองสามเจ็ดเจ็ดทับสองห้าสองเจ็ด จำเลยขับรถยนต์บรรทุกสินค้าล้อบรรทุกหินมาเต็มคันรถคลัตช์ของรถเสียจะต้องจอดรถแม้ถนนบริเวณนั้นมีไหลทางแต่ปรากฏว่าไหลทางกว้างเพียง หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เมตรหากรถจอดไหลทาง ถนนอาจทรุดได้จึงกรณีจำเป็นที่จำเลยต้องจอดรถในทางเดินรถจำเลยจอดรถไว้บนถนนด้านซ้ายล้อของรถด้านซ้ายอยู่บนผิวจราจรพอดีผิวจราจรกว้างหกเมตรตัวรถกว้าง สองจุดสี่ศูนย์ เมตรทางด้านขวาของรถยังมีผิวจราจรเหลืออีก สามจุดหกศูนย์ เมตร เห็นว่าจำเลยได้จอดในลักษณะที่ไม่กีดขวางการจราจรตามพรบจราจรทางบก สองห้าสองสอง มาตรา ห้าสิบหก แล้ว แต่การที่จำเลยได้นำก้อนหินและกิ่งไม้มาวางขวางไว้ด้านหลังรถและเมื่อถึงเวลากลางคืนจำเลยได้เปิดไฟหรี่หน้ารถและไฟท้ายรถไว้ มิให้เป็นการแสดง มิใช่เป็นการแสดงเครื่องหมายหรือสัญญาณตามลักษณะที่ระบุไว้ในหนึ่งวงเล็บหนึ่งและเงื่อนไขข้อสองแห่งกฎกระทรวง นะครับออกตามพรบจราจรทางบกสองห้าสองสองจำเลยต้องมีความผิดตามพรบจราจรทางบกสองห้าสองสองมาตราห้าสิบหกอันมีบทลงโทษตามหนึ่งห้าสองขณะเกิดเหตุจำเลยเปิดไฟไว้ท้ายรถสามดวงสว่างมากมองเห็นได้ระยะร้อยเมตร ย่อมทำให้ผู้ขับรถมาทางด้านหลังสามารถมองเห็นรถยนต์บรรทุกที่จำเลยจอดไว้ในลักษณะห่างเพียงพอที่ผู้นั้นจะหยุดรถหรือหลบหลีกไปได้แล้วเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นได้ไม่น้อยกว่าการแสดงเครื่องหมายตามลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงซึ่งออกตามความในพรบจราจรทางบกสองห้าสองสองทั้งไม่ปรากฏว่าปกติในกรณีที่มีผู้ขับรถจะแสดงกันแต่เครื่องหมายลักษณะและเงื่อนไขในกฎกระทรวงดังกล่าวเท่านั้นถือว่าจำเลยได้ใช้ความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจำต้องมีตามวิสัยและพฤติการแล้วการที่มีคนขับรถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถของจำเลยที่จอดไว้เป็นเหตุให้คนขับและคนซ้อนถึงแก่ความตายไม่ได้เกิดจากความละเว้นการกระทำของจำเลยจำเลยจึงไม่มีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามมาตราสองเก้าหนึ่งเห็นไหมถ้าเราปฏิบัติถูกครบถ้วนนะฮะจะถือว่าเราไม่ได้ประมาทมีการเปิดสัญญาณไฟมีการตั้งเครื่องหมายกีดขวางไว้เพื่อให้รถที่ตามมามองเห็นแต่คนที่ไม่เห็นแล้วไปชนตรงนี้เราจะพ้นจากความประมาทยังไงซะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆนะครับตรงนี้เราก็ควรตั้งสติ ความปลอดภัยของเราที่ก้าวลงจากรถสำคัญกว่านะฮะเพราะว่ายังไงซะรถเสียยังพอซ่อมได้แต่คนเสียซ่อมไม่ได้